สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ คลิปนี้อยู่ที่สถานีบ้านคูบัวนะครับ เดี๋ยวมาชมรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับกรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ เอาสตอมสี่หนึ่งสามหกนะครับ วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณยี่สิบกว่านาทีนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แม่วันนี้ใช้น้าต้อมทำขบวนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ